นกมีอาการซึมเกิดจากอะไร แล้วจะแก้ไขยังไง คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มนกริกนะครับ เพื่อนๆหลายคนคงจะเจอว่าบางทีนกเราอยู่เฉยๆมันซึม มันไม่ร้อง มันเงียบเหงา นั่งห่อๆ มันเกิดจากอะไร ครับ ซึ่งอาการซึมของนกเนี่ย มันเกิดได้2อย่าง เกิดได้2อย่างนะครับ เกิดจาก ร่างกาย อย่างแรกก็คือเกิดจากร่างกาย อย่างที่2เกิดจากจิตใจ แล้วมันจะแยกไงว่าเกิดจากร่างกายและจิตใจ กรณีเกิดจากร่างกายเนี่ยก็คือเราเลี้ยงอยู่ในบ้านของเรานี่แหละครับ แล้วอยู่เฉยๆเนี่ยเปิดเช้ามา เอ๊ะวันนี้ทำไมมันไม่คึกคัก ปกติมันจะสด มันจะร้อง มันจะโดดไปโดดมา แต่วันนี้เช้านี้เปิดมาแล้วมันนั่งซึมๆ มันไม่ค่อยร้อง นี่คือ เกิดจาก ร่างกายของมัน ซึ่ง อย่างแรกเราต้อง คาดเดาไว้ก่อนเลยว่านกมันจะไม่สบาย มันอาจจะเกิดจาก นกมัน ตากฝนไหม ตากฝนมาไหม แล้วเมื่อวานตากแดดเยอะไหม ตอนเราตากแดด หรือนกมันกินอะไรเข้าไป หรือข้างในเนี่ย มันไม่ดีหรือเปล่า มันมีอาการ ปวดท้อง ท้องเสียอะไรไหม ตรงเนี้ยเรามาดู ซึ่งเราจะดูได้จากขี้นก เราดูได้จากอาการจาม ดูได้จากอาการหายใจผิดปกติหรืออ้าปาก พวกเนี้ยคือเกิดจากร่างกายของมันผิดปกติ มันไม่สบาย ตรงเนี้ยเราต้องรักษาตามอาการ ถ้ามันจามนะครับ ซึมๆแล้วจาม เราก็ให้ยาแก้หวัด หรือซึมๆแล้วนั่งอ้าปากนะครับ เราก็ให้ยาแก้หวัด ยาแก้ไรลงปอดมันให้มันกิน หรือเช้าเราดูแล้ว เอ๊ะ ขี้มันเหลวนะ มันถ่ายออกมาเป็นเหลวๆเนี่ย เราก็ให้ยาแก้ท้องเสียมันนะครับ ส่วนตรงเนี้ย มันเป็นส่วนที่เราต้องช่วยในเรื่องของสุขภาพมัน แสดงว่านกมันไม่สบายแล้ว เราก็มารักษา ส่วนที่2คือจากจิตใจ จากจิตใจเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเอานกไปแข่งครับ พอเราเอานกไปแข่ง นกเรา อาจจะสู้นก พอเวลาขึ้นราวแล้วอาจจะสู้นกตัวอื่นเขาไม่ได้ นกเขากด นกเขาริก นกเขาอัดเรา พอกลับมาบ้านนกเราแย่เลย พอแย่สภาพจิตใจมันแย่ มันโดนกด มันโดน เรียกว่ามันโดนข่ม กดดันมันมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันแย่ มันก็ซึมครับคราวเนี้ย ซึ่งพอนานๆไปมันจะกลายเป็นนกดรอป ก็คือนกไม่เล่น ดังนั้นเนี่ย ส่วนที่เกิดจากสาเหตุจากเรื่องของจิตใจโดนนกข่มมันเนี่ย เราต้องค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับก็คือ ถ้ามันซึมอย่างแรกเลยนะครับ เอายาไบโอ B12 ให้มันกินก่อนเนาะผสม เป็นไบโอ B12 ผงสีแดงๆนะครับ เอาสัก1ช้อนชาเนี่ยช้อนชาเล็กๆเนาะช้อนกาแฟจิ๋วครับ ผสมน้ำสักครึ่งถ้วยให้มันกินติดๆกันสัก3วัน ตัวยาไบโอ B12 เนี่ยมันจะช่วยแก้นกเครียด แก้นกที่มีอาการเครียดนะครับ จะทำให้จิตใจมันดีขึ้น มันคลายเครียดขึ้น แล้วเราแยกนกตัวนี้ของเราเนี่ยไว้ห่างๆตัวอื่นครับ อาจจะบังผ้าไม่ให้เห็นตัวอื่น แล้วก็ใส่กรงพักไว้ก็ได้นะ ให้มันคลายเครียดทางจิตใจก่อน แล้วส่วนอื่นนะครับ ร่างกายเราค่อยมาเสริมด้วยวิตามินเพิ่มนะครับ เอาหนอนให้มันกินบำรุง นะ แล้วก็หลังจากนั้นสังเกตอาการมันไปเรื่อยๆก่อน ถ้ามันเริ่มร้องดีขึ้นสักนิดสักหน่อยนะ ถ้ามันร้องดีขึ้นแล้วไม่ค่อยซึมแล้ว พามันเที่ยว ทีเนี้ยพามันเที่ยวอย่าเพิ่งพามันไปอัดกับตัวอื่นครับ พามันไปแขวนให้มันเที่ยวนี่แหละ ให้มันเจอตัวอื่นก่อน ให้ช่วยให้สุขภาพจิตมันดีขึ้น อย่าเพิ่งไปกดดันมัน ถ้ากดดันมัน เดี๋ยวมันจะกลับมาซึมอีก กลับไม่เล่นไม่ร้องอีก เราจะเหนื่อยอีกใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ พอเราพาไปเที่ยวแล้วก็กลับมาบ้าน ก็บำรุงมัน แยกมันห่างๆตัวอื่น อย่าให้มันไปเทียบตัวอื่น อย่าให้มันถูกกดดัน แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นครับ นี่คือ2สาเหตุและวิธีแก้ไขที่เกิดจาก การที่นกของเราซึมเนี่ย ก็ลองนำวิธี2วิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ถ้าใช้ยังไงเป็นยังไง คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมหนุ่มนกเล็กครับ สวัสดีครับ